ค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ฉลาดทำเงินกับวอแวณัฐรินทร์ศรีทองเหมือนเช่นเคยนะคะ เราเจอกันทุกๆวันจันทร์ตั้งแต่เวลา 11 โมงเป็นต้นไปค่ะ วันนี้นะคะแวพาคุณผู้ชมมาดูธุรกิจหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจนั่นก็เป็นชานมไข่มุกนั่นเอง หลายคนอาจจะมองว่าชานมไข่มุกหรอไม่เห็นจะน่าสนใจและก็ธรรมดาทั่วไปเหมือนธุรกิจทั่วไป แต่ที่แวจะพาคุณผู้ชมมาดูนั่นก็คือจุดเริ่มต้นนะคะของเจ้าของร้านท่านนี้ต่างหากค่ะ ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่เคยเปิดร้านเล็กๆมาก่อนปัจจุบันนี้สามารถที่จะขยับขยายตัวเองหันมาจับธุรกิจตรงนี้แบบไหนสูตรก็คิดค้นเองขึ้นมาแบบอย่างนี้และสามารถขยายเป็นแฟรนไชส์ได้อย่างไรนะคะเป็นเทคนิคการทำธุรกิจที่น่าสนใจมากๆนะคะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยนะคะกับพี่ชาตรีสอนบริสุทธิ์เจ้าของร้าน F&B Training ค่ะสวัสดีค่ะพี่ชาตรีวันนี้นะคะมาเยี่ยมเยียนถึงที่ร้านเลยนะคะร้านชานม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมยินดีครับ
ไข่มุกของพี่ชาตรี
ครับ
อยากทราบก่อนเลยว่าเริ่มแรกพี่ชาตรีเคยบอกว่าไม่ได้ทำธุรกิจเนี้ยแต่ทำอะไรมาก่อนคะ
ใช่ครับ เริ่มแรกเลยธุรกิจก็คือจะเป็นการทำกาแฟ
ร้านกาแฟปกติทั่วไป
ร้านกาแฟสด ใช่ครับของผมนี่ก็จะเป็นบริษัทที่นำเข้าอุปกรณ์แล้วก็วัตถุดิบเกี่ยวกับกาแฟ
ค่ะ
ทุกชนิดเลย
ค่ะ เหรอคะแล้วเกิดยังไงคะตลาดตรงนั้นมันไม่ดีเหรอเราถึงหันมาจับตรงนี้ค่ะ
นะฮะ ครับผม อ๋อตลาดตรงนั้นไม่ใช่ว่าไม่ดีนะฮะคือว่าตลาดตรงนั้นคือว่าเราได้สร้างพื้นฐานไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะฮะ
มีพื้นฐานลูกค้าไว้แล้วแล้วยังไงต่อเอ่ย
ใช่ครับ แล้วตอนนี้ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเรากาแฟอย่างเดียวมันก็ รู้สึกว่าจะไม่สนุก
ทางเลือกน้อยเกินไป
ใช่ ก็เลยหันจากกาแฟแต่กาแฟก็ยังทำอยู่
ค่ะ
ก็เลยมาแตกแขนงออกมาเป็นชาไข่มุก
อ๋อค่ะ
ซึ่งดูจาก ในท้องตลาดแล้วครับว่าชาไข่มุกนี่ ยัง มีการแข่งขันกันค่อนข้างยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่คือว่าเราก็นำวัตถุดิบเข้ามาจากต่างประเทศง่ายๆเลยมาจากไต้หวัน
ค่ะเราทำข้าวจากที่ไหนไต้หวัน
ใช่ครับผมแล้วเราก็คือว่าเรามีวัตถุดิบแล้ว
ค่ะ
เราก็มาทำสูตรใหม่ๆซึ่งชาไข่มุกทั่วไปโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดเราเคยทานนะมันจะหน้าตาคล้ายๆกันหมดเลย
ใช่
จะไม่มีความแตกต่างกันเลย่
ใช
นะฮะคือว่าผมก็จะเอาความแตกต่าง ให้แหวกแนวกับคนอื่นเขา
ค่ะ
โดยการนำพวกไข่มุกหลายๆประเภทเอาเข้ามา
ค่ะ
ผสมผสานกัน แล้วก็จะมีในด้านของสูตรชาที่เราทำขึ้นมาเองเลยซึ่งเป็นสูตรใหม่ล่าสุดเลยนะฮะก็คือว่าจะเป็นชาไข่มุกนมสด
ค่ะ
ซึ่งยังไม่มีเจ้าไหนทำเลย
ค่ะ
เลยว่าใช้นมสดทำเลย
อยากเห็นแล้วค่ะพี่ชาตรีว่าหน้าตาของเราเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหนแล้วรสชาติจะเป็นแบบไหนให้พี่ชาตรีทำให้ดูเลยดีกว่าเดี๋ยวตามมาข้างในเลยค่ะ
ครับผม
ผู้หญิงคนไหนอยากผิวขาวบ้างคะ เรามีแนะนำนะคะ ไข่มุกคอลลาเจน
คอลลาเจนครับ
กินแล้วขาวนะคะ
ผม
นอกจากนี้เอาใจคนที่ชอบทานเผือก
ใช่ อันนี้จะเป็น
เนี่ยเป็นไข่มุกเผือก
ไข่มุกรสเผือก นะฮะซึ่งต้มในกลิ่นเขากลิ่นเผือกเขาจะหอมมากเลยฮะซึ่งจะแตกต่างกับที่อื่น
แต่ว่ามีไข่มุกอันนึงแวร์ไม่เคยเห็นอะแวร์มาเห็นที่นี่อะถ้าไม่บอกแวร์ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นไข่มุก เพราะว่ามันเหมือนลอดช่อง สีขาว
ใช่ครับ อันนี้จะเป็น
เป็นอย่างนั้นหรือไม่ก็เส้นเกี๊ยมอี
คล้ายๆเส้นเกี๊ยวหมี่นะแต่นี่ไม่ใช่นะเวลาต้มมานี่เขาจะใสเลยนะฮะ
ใส่กิ้ง
จะใสปิ้งเลย
เรียนรู้เองยังไงอะคะไปหาสูตรต้องไปบินไปเรียนหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
ผมต้องเรียนกับคน ไต้หวันเลย ใช่ครับ
ลงทุนขนาดนั้นเลย
คือว่าเรามาเรียนไม่ได้ไปเรียนที่ต่างประเทศไต้หวันนะคือว่าจะมีอาจารย์เป็นคนไต้หวันเป็นง่ายๆเลยเป็นคนบุกเบิกเรื่องชาไข่มุกตัวนี้เข้ามาในเมืองไทย
ค่ะ มาเทรน
เสร็จเราก็หาวัตถุดิบหาอะไรอยู่นานมากลองผิดลองถูกมาเยอะมากทีนี้เราไปเจอกับ ชาวไต้หวันคนนี้
ค่ะ
ซึ่งเขาเก่งมากเลย
อ๋อ
เราก็ได้เรียนรู้จากเขา
ไข่มุกสุดยอดมาก จริงๆนะดูอย่างนี้นะ หลายคนมองจริงๆนะคะว่ามันก็เหมือนทั่วไปแหละแต่ confirm จริงๆนะคะว่าไข่มุกมันไม่เหมือนทั่วไปจริงๆไข่มุกเขาแบบหนึบมากแล้วก็ไม่เละมากจริงๆนะคะซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของร้านนี้โดยตรงอันนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งของไข่มุกเรียกว่า
ไข่มุกระเบิดครับ popping
ไข่มุกระเบิด popping นะคะ
ครับ popping
เนื้อมุก อยากจะไปทำต่างหูจริงๆเลย
<laughs>
<laughs> ใสมากนะคะ
ครับ
เห็นพี่ชาตรีบอกว่าเวลาทานเข้าไปปุ๊บมันจะทำไมคะ
มันจะแตกในปาก
โป๊ะแตกระเบิดในปาก
ใช่ก็เป็นรสชาติผลไม้
เปิดร้านปุ๊บขายแฟรนไชส์เลยเหรอคะ
ครับผมแล้วเปิดสอนก่อน
เปิดสอนก่อน
เปิดอบรมก่อน ซึ่งในงานนั้นก็มีคนเข้ามาสนใจในการที่จะ มาเรียนกันทำชาไข่มุก
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะมาก
ปัจจุบันเรามีกี่สาขาวะที่มาติดต่อเรา
ปัจจุบันเลยฮะตอนนี้มีอยู่3
ค่ะ
สาขานะครับ
3 สาขาแล้ว
ครับ
เราประมาณได้ไหมคะพี่ชาตรีว่าถ้าสมมุติเราทำณจุดนี้ละอย่างน้อยอย่างน้อยน้อยเลยนะขั้นต่ำอย่างน้อยรายได้ต่อเดือนเราน่าจะได้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ต่อเดือนนะผมคิดว่าอย่างน้อยเราขายวันละ100 แก้ว
ค่ะ
นี่ตีไปอย่างน้อยนะ 100 แก้วแก้วละ 30 บาท
อย่างน้อยค่ะ ค่ะ
ก็วันหนึ่ง 3,000
โอ้
นะฮะ
เยอะอยู่นะวันละ
เดือนหนึ่งก็คูณเข้าไป
ถ้าอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เราต้องมีความคิดแบบนี้ก่อน
ใช่เราต้องมีความคิดที่แตกต่างจากคนอื่นนะฮะ
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดเราทำเหมือนกันเนี่ยมันก็จะเดินไปเหมือนกัน
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ก็จะเดินไปเหมือนกันเหมือนกันแบบแย่งแบ่งตลาดกัน
ค่ะ
ซึ่งแล้วถ้าเกิดเราคิดเนี่ยเราต้องทำให้ต่าง
อืมถึงจะโตได้
กว่าเขามันจะแปลกใหม่
อืม
ที่ผมไปออกงานนี้เพราะว่าผมไม่เหมือนเจ้าอื่นผมจะมีสูตรของผมอย่าง
ค่ะ
สูตรของผมพิเศษ
อืมค่ะ
ซึ่งจะเป็นที่ดึงดูดของสำหรับผู้คนที่เข้ามา
เนี่ยแหละค่ะคือความแตกต่างที่ทำให้ร้านชานมไข่มุกที่นี่นะคะเพราะอะไรคนถึงได้มุงมากกว่าร้านอื่นๆเพราะว่ามีความแตกต่างรวมถึงมีคุณภาพที่ดีนะคะนี่ก็เป็นแนวคิดนะคะของพี่ชาตรีที่ฝากเอาไว้นะคะฝากเอาไว้สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็ใครสนใจอยากจะเปิดจริงๆก็ลองมาติดต่อดูได้นะคะที่
ครับ
F&B Training นะตลาดยิ่งเจริญนะคะจริงๆแล้วนะคะทำได้ไม่ยากนะคะก็จะได้รายได้ละขั้นต่ำ
ครับ
3,000 บาทเป็นขั้นต่ำเท่านั้นนะคะก็ลองดูนะคะใครมีทำเลอยู่แล้วนะคะว่างๆก็ลองมาศึกษาดูได้นะคะกับธุรกิจอันนี้นะคะวันนี้ฉลาดทำเงินหมดเวลาแล้วนะคะแวร์และพี่ชาตรีต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ